นี่ครับผลงานนะครับ เมื่อคืนก็ติดนะครับ ตอนเช้าติดอีกครับ ไฟดูครับนั่นนะ นี่ครับผม เดินกลับมานะครับผมเจอตัวอีกแล้วครับ น่าจะมีไซส์นะครับตัวนี้ครับผมโอ้โหน่าจะมีไซส์ครับนะนะ แป๊บเดียวนะครับผม ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับผม นี่นะครับ วันนี้พานานามาปักเบ็ดนะครับผม ใส่นี่ครับผม เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า นี่นะครับผม เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ก็เวลาใส่นะครับผม เทคนิคของผมก็คือใส่ให้จิ้งหรีดอยู่ใกล้ฝั่งมากที่สุดนะครับผม ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับผม เพราะผมคิดว่า ปลามันน่าจะรีบกินนะครับผม เพราะว่าจิ้งหรีดมันอยู่ใกล้ฝั่งนะครับ มันมีโอกาสที่จะปีนขึ้นฝั่งก่อน พอปลาเห็นเนี่ยมัน น่าจะรีบฮุบเหยื่อเลยครับผม นี่ครับจิ้งหรีดนะครับผม ก็จับไปเรื่อยครับผม ใส่ไปเรื่อยจับไปเรื่อยนะครับผม เพราะมันกินไวนะครับผม บางตัวก็ไม่ติดนะครับ เดินกลับมาในจิ้งหรีดหายแล้วครับผม ลองเดินกลับนะครับผม เผื่อมีปลามาติดนะครับ เดินผ่านครับหลังนี้ หลังนี้น่าจะมีตัวนะครับนั่นนะ อยู่ในน้ำนะครับ มองเห็นเงาหรือเปล่า ที่เพิ่งปัก เสร็จนะครับนี่ เดินกลับมาเจอตัวอะไรครับนี่ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม โอ้โหไซส์สวยครับนะ นี่ครับผม ยังไม่ถึงห้านาทีนะครับ เดินกลับมาเจอตัวเลยครับ ไซส์สวยเลยครับผม เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับผม เดินกลับมานะครับผมเจอตัวอีกแล้วครับ น่าจะมีไซส์นะครับตัวนี้ครับผมโอ้โหน่าจะมีไซส์ครับนะนะ แป๊บเดียวนะครับผม ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับผม เอ้ยน่าจะมีไซส์นะครับ ดู ดูคันเบ็ดนะครับผมเอ้ย น่าจะมีตัวโอ้โห ไซส์สวยครับนะนะโอ้ โห ตัวใหญ่ครับผม โอ้โหไซส์ดันโลเลยครับตัวนี้ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับนั่นนะ สุดยอดครับผม โอ้โหเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ตัวที่สองนะครับผมแป๊บเดียวนะครับผม สุดยอดครับ เมื่อกี้เดินมานะครับผม ไม่รู้ว่าผมได้อัดวิดีโอหรือเปล่านะครับเนี่ย เจออีกแล้วครับผมตัวที่สามนะครับผมห่างกันไม่ถึงห้านาทีนะครับ พอดีผมมาส่อง หาจิ้งหรีดอยู่นะครับผม ได้ตัวนะครับผม เมื่อกี้น่าจะไม่ได้อัดวิดีโอนะครับผม ที่ตัวที่สามนะครับผมแป๊บเดียวครับผม อีกตัวหนึ่ง ผมยังไม่ได้ปลดปลาออกจากเบ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวพานานาเดินไปดูนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม อากาศมันนิ่งนะครับผมไม่มีลมนะ ปลาน่าจะเห็นเหยื่อจิ้งหรีดได้ดีนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ปลดปลาจากเบ็ดเลยนะครับ ไซส์สวยนะครับผมไซส์ดันโลเลยครับตัวเนี้ย ไซส์ใหญ่นะครับผม โอ้สุดยอดครับผมฝากไปด้วยครับผม KANYA Fishing นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ เจอตัวอีกแล้วนะนะ หลังนี้ติดนะครับ ตัวที่สี่นะครับผม โอ้โหใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับนะฮะ สุดยอดครับผม ไม่รู้ว่ามองเห็นตัวหรือเปล่านะ นี่ครับเป็นเงาอยู่ฮะในน้ำครับ ตัวที่สี่นะครับผม สุดยอดครับผมอันนี้ใช้เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม ตัวที่สี่แล้วนะครับผม สุดยอดครับผม อันนี้ตัวเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูหลังนึงนะครับผม หลังนี้ครับผมมีอาการนะครับนะนะ นี่ครับ โอ้โห ใช้เวลาไม่นานนะครับผมไม่ถึง ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมเพราะผมจับจิ้งหรีดไปแล้วก็เสียบไปเรื่อยๆครับ ไอ้สวยขนาดนะ ไซส์เดียวกันเลยครับ สุดยอดครับผม มันครับอย่างนี้ครับ ปลากินไม่ระแวงเลยนะครับผม กินเหยื่อจิ้งหรีดนะครับผมน่าจะเป็นที่มันไม่อากาศมันนิ่งนะครับผมไม่มีลมเลยครับ พอเราเสียบจิ้งหรีดเข้าไปเนี่ย มันเห็นจิ้งหรีดว่ายน้ำนะครับผม นิสัยปลาช่อนก็ คือถ้ามันเห็นอะไรแบบขยับเขยื้อนได้มัน ซัดแน่นอนนะครับผม สองตัวนะครับผมติดติดกันเลยครับผม รอบที่แล้ว รอบที่แล้วได้ไปสามตัวนะครับ รอบนี้สองสองตัวนะครับผม รอบแต่ละรอบนี่ห่างกันประมาณสิบห้านาทีเองนะครับผม <coughs> ติดอีกแล้วนะครับนะนะ ตัวที่หกนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ตัวที่หกแล้วครับนะนะ อื้อหือ สุดยอดครับ ปลาแบบกำลังสวยเลยครับตัวแบบสวยเลยครับ สุดยอดครับผมฝากผลงานด้วยครับผม ช่อง YouTube นะครับผม KANYA Fishing นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีตอนเช้าครับนะนะมาเก็บเบ็ดนะครับผม เหยื่อจิ้งหรีดนะครับเมื่อคืนนี้ ดูเบ็ดไปสามรอบนะครับ นี่ครับให้ดูครับ นี่ครับ หลังนี้เมื่อคืนก็ติดนะครับตอนเช้าติดอีกครับ ไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยครับนั่นนะไซส์สวย ไซส์โลครับนั่นนะ ไซส์โลเลยครับโลกว่านะครับตัวนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับนะนะ โลกว่านะครับตัวนี้ครับ โอ้โหฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับผม KANYA Fishing นะครับ สุดยอดครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับผลงานนะครับ เดี๋ยวหลังนี้มีอาการนะครับนะเดินมาเมื่อกี้เห็นคันเบ็ด นี่ครับนี่ครับนี่ครับ น่าจะมีไซส์นะครับ เบ็ดนี่เป็นเบ็ดที่คันแข็งนะครับผม ถ้าดึงเบ็ดได้ลงขนาดนี้น่าจะมีไซส์ครับ อือหือ อือหือ เดี๋ยวลุ้นกันครับผม อู้มีไซส์ครับมีไซส์ครับ มีไซส์ครับมีไซส์ครับ ไซส์หกเจ็ดขีดเลยครับตัวนี้ครับ สวยงามครับผม กำไม่มิดนะครับไซส์นี้ครับ ตัวที่สองนะครับผมรอบเช้าครับ ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ นี่นะครับผมเช้านี้นะครับผลงานนะครับ ปลาช่อนสองตัวนะครับ รวมกับเมื่อคืนก็เป็นเก้าตัวนะครับผม ใส่เบ็ดแค่นี้ครับ สุดยอดครับผม ไซโลนะครับผมเดี๋ยวไปดูให้ดูปลารวมอีกทีนึงนะครับ ก็หมายเป็นหมายข้างบ้านนะครับ สภาพหมายนะครับแค่นี้เองครับ ตรงที่ใส่นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรนะครับผมความยาว ก็ใส่ห่างๆนะครับผม ใส่ตรง นี่ครับผลงานนะครับ เก้าตัวนะครับผมรวมกับเมื่อคืนนะครับ สุดยอดนะครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ช่อง KANYA Fishing นะครับผมอยู่ช่อง YouTube นะครับ ไปแล้วตัวหนึ่งอ้าว จะไปไหนเรา นี่ครับ เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผม สุดยอดครับ